วันจันทร์อีกแล้วเหรอ แต่ฉันก็ดูใช้ได้เลยนี่นา ว่าไงคุณแปรงสีฟัน ไม่จริงนะไม่มีอะไรเหลือเลยเหรอ แย่ชะมัด ฉันจะบีบอะไรออกมาได้เนี่ย ไม่เอาน่าต้องมีเหลือสักหน่อยบ้างแหละ เฮ้ย ฉันใช้แค่นิดเดียวเองนะ เฮ้ย ฉันควรจะสอนบทเรียนให้รูมเมทซะบ้าง ทำไมหล่อนถึงได้ยาสีฟันก้อนสุดท้ายไป เห็นหลอดยาสีฟันนี้ไหม ตัดส่วนปลายออก แล้วตอนนี้คุณจะเอาอะไรเติมก็ได้ กระทั่งนูเทลล่าที่หน้าตาแย่ๆแปลกๆ ใช่เลย พอคุณทำเสร็จให้ติดกระดาษไขตรงส่วนที่เปิดนิดหน่อย แล้วพอกระดาษแนบสนิทให้ใช้เตารีดทาบลงไป ดูเหมือนของใหม่เลยว่าไหม ดูเหมือนว่าเอมม่าจะมียามเช้าที่สดใสนะ ทำไมคนเราต้องเกลียดวันจันทร์กันด้วย เอาล่ะ ยาสีฟันอยู่ไหนเนี่ย หานี่อยู่หรอ ยายเซอร์ ฉันต้องรอดู โอ้โอ เธอไม่ได้มองเลยด้วยซ้ำ ยาสีฟันนี้รสชาติเหมือน ช็อกโกแลตจัง ฮะ ได้ผลแหละ ลาน่า ฉันต้องสกัดหล่อนให้ช้าลงหน่อย โว้ว อุ๊ย ฉันจะต้องเอาคืนให้ได้ แต่ยังไงไอ้นี่ก็รสชาติใช้ได้ บางทีหล่อนน่าจะคิดอะไรสักอย่างอยู่ ว้าว ยังมีอะไรดีกว่าชีสเค้กอีกไหม ชิ้นใหญ่ให้เธอนะ และฉันก็มีส้อมพิเศษสำหรับเราด้วย ขั้นแรกฉันทำก้อนแป้งเป็นลูกกลม จากนั้นก็คลึงให้แบนแบบนี้ และเมื่อเรียบเสมอกันดีแล้ว ฉันก็วางส้อมไว้ด้านบน เมื่อแป้งแข็งให้กลับด้าน แต่เพื่อให้ดูเหมือนของจริงมากขึ้น จะต้องมีสีทองเสมอกันด้วย ใครจะรู้ล่ะว่าสีผสมอาหารจะดูเหมือนของจริงขนาดนี้ พอฉันทาสีเสร็จก็ใช้งานได้แล้ว ดูเหมือนกันเลยใช่ไหม เธอจะเอาส้อมอันนั้นให้ฉันไหม นี่ เอมม่า เอ้า เอาไป ในที่สุดก็ได้ลองคำแรก นาโอมิ อะไร ตอนนี้ฉันเคี้ยวส้อมอยู่หรอ มันกินได้หมดนะ เห็นไหม แล้วก็อร่อยด้วย โอ้ เยี่ยม โถเร็วสิ ไงนาโอมิ กินซีเรียลเป็นอาหารเช้าหรอ เฮ้ อะไร นี่ของฉัน ก็ได้ ทำไมอาหารหมาเลอะเต็มไปหมด เดี๋ยวฉันค่อยเช็ดเอง ซีเรียลนี้หน้าตาเหมือนอาหารเม็ดแฮะ แทบแยกไม่ออกเลย ดูสิ โป๊ะเชะ น่าอ้วกจริงๆ เทลงในชามเลย ดูเหมือนซีเรียลนะว่าไหม แล้วอาหารเช้าจริงๆของฉันล่ะ ต้องไม่สับสนนะ แล้วก็อย่าลืมนม อันนี้ของฉัน แล้วก็นี่ของเธอ อี อาหารเช้ามาแล้วจ้า ฉันเตรียมให้เธอถ้วยหนึ่งนาโอมิ มันต้องอย่างนี้ รสช็อกโกแลตสอดไส้ของโปรดเธอเลย ขอบใจนะโทมัส หวังว่าจะกลืนลงนะ นี่อะไรเนี่ย ไม่ใช่ช็อกโกแลตใช่ไหม ฝากหวัดดีโถส้วมด้วยนะ หนังสืบสวนนี้มันจริงๆ อ้าว หมดแล้วเหรอ ดีนะ ฉันไม่กินน้ำเป็นอูฐแบบเธอ หรือว่าจะเป็น สมน้ำหน้า ช่างเหอะ เอาล่ะ ใครจะไปเอามาเติม กรรไกรชนะกระดาษ เดี๋ยวเอาป๊อปคอร์นมาด้วยนะ ขอบใจมาก เอาป๊อปคอร์นมาด้วยนะ เหรอ คิดว่าจะใช้กันง่ายๆแบบนี้ใช่ไหม มีน้ำอัดลมเหลือไหม ต้องเติมน้ำตาลหน่อยเรา ขอจิบนิดนึงแล้วกัน ฝาบ้านี่ เหมือนจะได้จังหวะแกล้งคนนะ ก่อนอื่นใช้ช้อนดันที่เปิดขึ้นมา แต่ไม่ต้องดันจนสุด แค่นิดเดียวนะ ไปเอาอีกกระป๋องมา แล้วให้ที่เปิดมันเกี่ยวกันไว้ แล้วก็รอให้มันระเบิดได้เลย อานี่ นาโอมิ น้ำอัดลมเย็นๆของเธอ ขอบใจนะ เธอไม่เอาหรอ ดึงทีเดียวเสียวทั้งห้อง อาบน้ำอัดลมกันเลย ใครจะไปรู้เนี่ยว่ามันจะระเบิดมาทางฉัน เธอโอเคเป้า ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว ทำไมฉันโง่แบบนี้ อย่างน้อยฉันก็ได้กินล่ะ โอ้ นายน่ะขี้แพ้ตัวจริง ช่างมันเถอะ จะกรอหนังกลับไปไหมอะ
ไม่มีอะไรจะเหมือนชาใจอุ่นๆตอนเช้าแล้ว โอเค เริ่มทำงานกันเถอะ ฉันทำถึงไหนแล้วนะ ชาใจที่รัก
โซอี้ เธอเห็นแก้วแบบพิเศษของฉันไหม
คิดว่าไม่นะ
เฮ้ย เธอคิดว่าเธอทำอะไรอยู่น่ะ
ไบรอัน
ก็ใช่นะสิ ไบรอันไง เธอไม่ได้อ่านบ้างหรือไง เธอทำลายทุกอย่างพังหมดเลย นี่ก็เขียนชื่ออยู่ว่าไบรอัน
นายก็เวอร์เกินไป
เดี๋ยวนะ ไม่มีทาง
คราวนี้อะไรอีกล่ะ
นั่นมันเก้าอี้ beanbag ของฉัน นี่ไง ชื่อฉันก็อยู่ตรงนี้ เห็นไหมไบรอัน
โอเค เข้าใจแล้ว ไม่มีอะไรที่เป็นของฉันหรอก ก็ได้
ดีใจที่เราเข้าใจตรงกันนะ เธอดื่มชาไปหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
แต่คนหัวสูง แต่ไบรอันอยากได้อะไร เขาจะได้อย่างนั้น <laughs> ใช่แล้ว
ในที่สุดอะไรๆก็เข้าที่เข้าทางแล้ว สบายขึ้นกว่าเดิมเยอะ โอ้ เมื่อกี้มีอะไรขยับหรือเปล่า
ไบรอัน
ฉันว่าฉันเพิ่งเห็นอะไรสักอย่างแน่ๆ พิลึกจัง เกิดอะไรขึ้นอ้อยอ้อยอ้อย
ดูเหมือนตอนนี้ฉันจะได้เป็นเจ้าของบ้านแล้ว จะมีอะไรเหมือนกับการใช้เทคนิคสร้างความกลัวล่ะ
วันนี้เราจะกินขนมอะไรดีนะ เอ้ย ได้เวลาช็อกโกแลตแล้ว ต้องหาความบันเทิงดูสักนิด เรียบร้อย โอ้กินเลอะเทอะไปนะว่าไหม ใครบางคนต้องเอาทิชชู่ให้หมอนี่แล้วล่ะ ฉันว่าน่าจะหมดแล้วแหละ
ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะไม่ได้กินมื้อเที่ยง อันนี้ก็ดูดีนะ ล้อเล่นกันปะเนี่ย ไบรอันไม่เคยทำความสะอาดหลังใช้เลย ท่าทางฉันคงต้องทำเองแล้วแหละ เว้นแต่ว่า ฉันนึกถึงอะไรบางอย่างที่ใช้ได้ผลยิ่งกว่าได้ หยิบแก้วและช็อกโกแลตมานิดหน่อย พอเทลงไปในแก้ว ละลายให้เหลว แล้วเสียบไม้ไอติมเข้าไปกับก้อนสบู่ ได้เวลาจุ่มลงไปแล้ว ต้องแน่ใจว่าจุ่มลงไปให้หมดนะ แล้วตอนนี้ก็ดูเหมือนไอติมของจริงแล้วล่ะ รอจนกว่าเขาจะมาติดกับก่อนเถอะ เอาไงไบรอัน
อะไร
เอ้า
อู้น่ารักจังเลย ฉันติดเธอไม้หนึ่งนะ คำแรกนั้นดีที่สุดเสมอ
หรืออาจจะไม่ใช่
ไอ้นี่มันมีอะไรแปลกๆกันนะทำไมรสชาติเหมือน สบู่เลย
ก็เพราะว่ามันเป็นสบู่ไงเจ้าโง่ ช่วยสอนให้เธอรู้นะว่าต้องทำความสะอาดบ้าง ดังนั้นไปจัดการซะ
แย่คนคลั่งความสะอาดเอ้ย แย่ รู้สึกไม่ดีเลยแฮะ ปวดท้องด้วย